อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้มาเจอคุณครูอีกนะคะในคาบที่ 4 นะคะนักเรียนในคาบที่ 4 ก็อยู่ในหัวข้อเรื่องโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบ 3 1 2 เราเรียนไปแล้ว วันนี้เรามาเจอกันนะคะในหัวข้อโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบ 3 นะคะนักเรียนเอาดูนะคะ นักเรียนมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกิน 20 และ 0 นะคะนักเรียนดูนะคะ อันนี้จะเป็นการ แก้โจทย์ปัญหาการ จะเป็นการแก้โจทย์ปัญหานะคะนักเรียนอ่านหนังสือไปแล้ว 7 เล่มนะคะนักเรียนใบบัวอ่านหนังสือนิทานไปแล้ว 7 เล่ม ใบบัวต้องอ่านอีกกี่เล่มถึงจะได้ครบ 12 เล่มนะคะนักเรียนเอาดู แก้โจทย์ปัญหาข้อที่ 1 ใบบัวอ่านหนังสือนิทานไปแล้ว 7 เล่ม ใบบัวต้องอ่านอีกกี่เล่มจึงจะครบ 12 เอานักเรียนมาดูโจทย์ถามนะคะนักเรียนใบบัวต้องอ่าน อีกกี่เล่มจึงจะครบ 12 เล่ม โจทย์บอก ใบบัวอ่านหนังสือนิทานไปแล้ว 7 เล่ม เอามาดูประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือเอาจำนวน 7 บวกกับ อะไรคะนักเรียนถึงได้ 12อีก 5 เล่มถึงจะได้เท่ากับ 12 นะคะนักเรียนอีก 5 เล่มถึงจะได้เท่ากับ 12 ก็คือตอบตอบใบบัวต้องอ่านอีก 5 เล่มจึงจะครบ 12 เล่มนะคะนักเรียนนะคะนักเรียนเอามาดูต่อนะคะต่อไป แก้โจทย์ปัญหาบริจาคหนังสือ 4 เล่ม แก้วตามีหนังสือนิทานทั้งหมดกี่เล่ม ถ้านำไปบริจาค 4 เล่ม แล้วยังเหลืออีก 11 เล่ม นักเรียนมาดูนะคะ แก้โจทย์ปัญหาข้อที่ 2 แก้วตามีหนังสือนิทานทั้งหมดกี่เล่ม ถ้านำไปบริจาค 4 เล่ม แล้วยังเหลืออีก 11 เล่ม โจทย์ถาม แก้วตามีหนังสือนิทานทั้งหมดกี่เล่ม โจทย์บอก นำไปบริจาค 4 เล่ม แล้วยังเหลืออีก 11 เล่ม ประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือ จำนวนตัวเลขอะไรมาลบกับ 4 ถึงได้ 11 นักเรียนดู เอาดูค่ะ15นะคะนักเรียนต้องเป็น15เล่มบริจาคไปแล้ว4เล่มก็เหลือ11เพราะฉะนั้นตอบตอบแก้วตามีหนังสือนิทานทั้งหมด15เล่ม ต่อไปแก้โจทย์ปัญหาข้อที่3แก้วตามีเงิน20บาท ซื้อหนังสือไป1เล่มเหลือเงินอีก9บาทแสดงว่าหนังสือราคากี่บาทนักเรียนมาดูโจทย์ถาม หนังสือราคากี่บาท โจทย์บอก แก้วตามีเงิน20บาทซื้อหนังสือไป1เล่มเหลือเงิน9บาทนะคะนักเรียนดู ประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือ20ลบกับ อะไรคะ20ลบกับอะไร ถึงได้เท่ากับ9บาท หนังสือราคา11นะคะนักเรียน11บาทนะคะ ราคา11บาท ต่อไปแก้โจทย์ปัญหาข้อที่4เดิมต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนกี่เล่มถ้าได้มาอีก5เล่ม ทำให้ตอนนี้ต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนทั้งหมด14เล่ม โจทย์ถาม เดิมต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนกี่เล่มคะนักเรียนเอาต่อไปโจทย์บอก ถ้าได้มาอีก5เล่มทำให้ตอนนี้ต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูนทั้งหมด14เล่ม นะคะนักเรียนดูนะคะ ประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือจำนวนตัวเลขอะไรมาบวกคะนักเรียนถึงได้14ก็คือ9ตอบตอบเดิมต้นกล้ามีหนังสือการ์ตูน9เล่ม ต่อไปเขียนประโยชน์สัญลักษณ์และหาคำตอบข้อที่5ใบบัวอ่านหนังสือได้8หน้าต้องอ่านอีกกี่หน้าจึงจะครบ16หน้าประโยชน์สัญลักษณ์นักเรียนดูซิ8นะคะนักเรียนบวกกับจำนวนตัวเลขอะไรถึงได้16ก็คือ8ตอบตอบต้องอ่านอีก8หน้าถึงจะได้16หน้า เขียนประโยชน์สัญลักษณ์และหาคำตอบข้อที่6เดิมขุนมีหนังสือการ์ตูนกี่เล่มถ้าได้มาอีก6เล่มทำให้ตอนนี้ขุนมีหนังสือการ์ตูนทั้งหมด14เล่ม12เล่มนะคะนักเรียนขอโทษที12เล่มประโยชน์สัญลักษณ์ จำนวนตัวเลขอะไรคะนักเรียนดูซิมาบวกกับ6ถึงได้12กี่เล่มคะนักเรียน ต้องอ่านต้องขุนมีหนังสือกี่เล่มคะ เดิมขุนมีหนังสือการ์ตูนแล้ว6เล่ม นะคะนักเรียนเดิมมีแล้ว6เล่ม ทีนี้ ทำให้ตอนนี้ขุนมีหนังสือเพิ่มหนังสือการ์ตูนได้มาอีกทั้งหมดกี่เล่ม 12 เล่มก็คือ 6 นะคะนักเรียนดูต่อ สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหาวางแผนวิธีคิด ซึ่งอ่านใช้การวาดรูปหาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผล คุณครูขอจบเพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์